เห็นบางๆแล้วตรงนี้ เฮ้ยออกมาแล้ว ว้าวมันเรืองแสง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel เอาละค่ะและในวันนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิวเจเด นี่เลยค่ะเราอยู่กับเซตนะคะจาก Discovery Channel นั่นแหละค่ะที่ทุกคนน่าจะรู้จักกับรายการสารคดีนะคะซึ่งเจ้าเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นชุด Dig and Create Glowing Gemstones คือเจ้าเซตนี้เนี่ยเขาก็จะให้เรานะคะได้แบบเปิดประสบการณ์ในการขุดหาหินต่างๆนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะซอฟเคยรีวิวการขุดทองมาแล้ว อันนั้นก็จะเป็นของ National Geographic ใช่ไหมคะมาวันนี้เหมือนข้ามค่ายนิดนึงนะเรามาดูฝั่งของ Discovery กันบ้างว่าเขามีอะไรคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ และด้านในนะคะเป็นอย่างนี้จ้า เจนเดนว้าวในกล่องหมดแล้วนะคะซึ่งสิ่งที่เรามีมาด้วยนะคะก็มีอันนี้คืออะไรมีดแบบอเนกประสงค์นะคะมีทั้งทุบก็ได้นะคะเจาะก็ได้นะคะหรือจะเลื่อยหั่นๆก็ได้ 3 in 1เป็นพลาสติกนะคะทุกคนแล้วก็มีอันนี้นิสัยไม่ดีชอบแซะอ๋ออย่างนี้ไง เหมือนตอนขุดทองก็มีอะไรคล้ายๆกันอย่างนี้นะ
ชอบทำอย่างนี้
อ๋อเหรอขุดทองใช้อย่างนี้เอาอ๋อแล้วก็เป็นแปรงปัดๆหรือที่เขาเรียกว่าลิ่มมาลิ่ม
สิว
อ๋อมันคือซิลเวอร์ชันพลาสติกนะคะแล้วก็ ปากกาไฟฉาย black light นะคะเพราะว่าเราจะมาตามหาหินเรืองแสงการที่จะเรืองแสงเนี่ยเราต้องใช้ black light ช่วยเพื่อได้เห็นความ glowing ของเขานะคะต่อมานะคะเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นพวงกุญแจไว้มาห้อยกับเจ้าตัวหินของเรา คือมันมีตัวพวงกุญแจใช่ไหมคะพวงกุญแจมีห่วง2แบบแล้วก็จะมีตัวลวดนะคะเอาไว้มาผูกกับตัวก้อนหินแล้วก็พันๆใส่พวงกุญแจนะคะอันนี้เท่าที่เข้าใจวันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าระหว่างที่รีวิวอยู่นะคะแล้วเสียงซอฟดูแปลกไปนะคะคือตอนนี้เจ็บคอมากเลยอะแต่ก็กินน้ำเย็นนะ ชิ้นต่อมาค่ะนี่เหมือนพานไหว้ครูอีกแล้วทุกคน
โอเอซิส
ฉันลืมทุกทีเหมือน Oasis แต่อันนี้ไม่ใช่ Oasis เนาะนี่มันเป็นแบบไว้มาขุดๆนะคะมันก็จะไม่เหมือนกันต่อมานะคะนี่ก็คือคู่มือการบอกวิธีการสำรวจของเรานะคะ step 1 2 3 4 5 ว่ากันไปส่วนด้านหลังนะคะก็จะบอกวิธีการนำเจ้าตัวก้อนหินเนี่ยมาใส่ในพวงกุญแจค่ะและแผ่นนี้ค่ะอุ้ยใหญ่จังอะเอา about geode ดิฉันคุ้นกับคำว่า geode ใหญ่มากจริงนี่เป็นโปสเตอร์นะคะเกี่ยวกับ geode นะคะคือถ้าคุณแปะสิ่งนี้ในฝาผนังห้องนอนของคุณนะคะคุณก็จะดูเป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญแล้วก็ดูสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะคะเหมือนเคยเห็นมาในหนังฝรั่งอะอะไรไม่รู้อะแปะตามฝาผนังห้องตัวเองอะเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็พร้อมแล้วนะคะเราจะมาตามหาทั้งหมด8ก้อนมาค่ะถ้าทุกคนพร้อมกับการขุดนะคะเดี๋ยวซอฟขอ setting นะคะเพื่อให้พร้อมกับการขุดเพราะมันจะต้องเลอะเทอะแน่ๆเลยแล้วเดี๋ยวเรามาขุดกันค่ะ มาแล้วค่ะ เราก็จะมาขุดกันนะคะ ซึ่งถ้าระหว่างที่ซอฟขุดได้ยินเสียงฟ้าฝนดาวคะนองกระจายนะคะ ก็ฝนตกอยู่นะคะพายุกำลังเข้าอะไรข้างนอกนี่ตกจริงจังมาก เราขุดจากตรงไหนก่อนดีเอาตรงนี้ก่อนมาแสะออกนะคะแสะออก1 2 3อุ้ยออกง่ายกว่าที่คิดนะง่ายกว่าทองเยอะเลย ดูดิไหนขอลองแบบหั่น
หลังค้อนถ้าใช้หลังค้อน
อ๋อเจาะเลยนะ มันก็รอยตัดน้อยไง อันนี้มันก็จะพื้นที่ตัดเยอะกว่า อันนี้มันจะเป็นแบบเห็นปะแล้วถ้าหั่นนะหั่น ก็เหนื่อยนะ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะผงเหมือนช็อกเลยอะแบบ ช็อกซอคิดว่าหินไม่น่าจะอยู่มุมๆมันง่ายไป แต่เราก็จะไปเรื่อยๆ เนี่ยซอว่าใช้ ลิ่มเนี่ยดี นี่ระหว่างคลิปก็จะเงียบนะคะ เพราะว่า 1 ต้องใช้สมาธิ 2 หิวข้าว หิวตอนรีวิวทุกทีเลย ต้องมีสมาธิมากเลยนะ คือถ้าเราไม่มีสติเนี่ยมันก็ตอกมือตัวเองนะ แล้วก็จะเจ็บ เฮ้ยมันดูง่ายกว่าทองนะ แต่ก็ดูนานนะ 8 ก้อนนะ
ต้องลองเจาะตรงกลางอ่ะเผื่อว่าแบบมันจะแตกแบบ
มันจะได้แบบแหงกออกมาใช่ไหม เราต้องตอกเส้นชายแดนก่อน อุ้ยเจ็บ เหมือนทำรอยประก่อนอะ อยากเห็นหินเรืองแสง แต่ว่าถ้ามีสิวอะใหญ่ๆอะแบบโปกโปกโปกออกมาอย่างเงี้ยมันน่าจะประหยัดเวลาไปเยอะเลยนะ แต่ว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะคะที่เขาทำมาเป็นเซตเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เราประหยัดเวลาไงเขาก็ต้องการให้เราแบบสามารถใช้เวลากับมันได้นานที่สุด
ซอฟมีคอมเมนต์บอกว่าทำไมพี่ซอฟไม่ไปแช่น้ำล่ะครับ
ถามว่าถ้าจะเอามาแช่น้ำอะซื้อมาเล่นทำไมก็เขาออกแบบมาให้ขุดอะแล้วถ้าเราขุดอย่างนี้แล้วเราหักได้ไหม มันหนามากอะหนาเหมือนพุงเอ็ดดี้เลยอะ แต่มันก็ถือว่าเป็นการหั่นที่แบบเห็นการเปลี่ยนแปลงของการหายไปของพื้นผิวอยู่นะ
ถูไปเรื่อยๆซอฟถูไปเรื่อย
เราต้องทำให้แก่นกลางมันอ่อนแอที่สุดเพราะเราจะได้หักมันได้ คือมีดอะเขาให้จับอย่างนี้ไหมไม่รู้นะ แต่ว่าพอจะจับอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็ทิ่มมือก็เลยจับอย่างเงี้ยมันดูเข้ามือดีเนาะ ดูเป็นวูล์ฟเวอรีนอะ หักได้ไหม หักได้แล้ว เจอข้างในแบบหลอมแหลมอยู่ประมาณ3ชิ้นไหมเนี่ยแบบ1นะคะทุกคน1 2แล้วก็3ขุดจากตรงนี้แหละเป็นกลยุทธ์กลางออกนอกในออกข้าง
แปลว่าอะไรก่อน
เหมือนกลยุทธ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ไว้ฝ่าวงลบอะไรเงี้ยทั้งมันเถอะเพอร์เจอร์
หรือซอฟค่อยๆหั่นครึ่งหั่นครึ่งหั่น
ใช่ไหมกำลังจะคิดเลยหรือว่าเราก็เนี่ยอันนี้มันติดตรงกลางใช่ไหมก็อาจ3ท่อนอะไรเงี้ยเอ้ยเอาก้อนนี้ก่อนละกันเราก็จะหั่นก่อนนะคะ สรุปนี่ไม่ใช่ชุดขุดนี่ชุดหั่น
ก็ไม่ใช่เครื่องขุดหินเป็นเครื่องออกกำลังกาย
จริงได้กล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อมัดน้อยในมือของคุณ เฮ้ยเห็นบางๆแล้วตรงนี้ยังไงต่อดีอะ ก็คือไม่ขุดจริงๆแล้วนะเนี่ย นี่คิดว่าในนี้จะมีไหมอะ
ต้องลอง
วางไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อแบบว่าหาจนหมดแล้วถ้าไม่เจอก็น่าจะอยู่ในนั้นนะคะโอ้โหทุกคนความเลอะเทอะนี้น่ะยังไงต่ออะลิ่ม
ซิวครับ
สิวเออริ้วลิ่มอะไรอะเราจะสิวเจาะตรงนี้ อุ้ยเฮ้ยแต่มันเบามากเลยมวลมันเบาอะ คือเป็นก้อนดินที่ให้ขุดเนี่ยมันมีความแบบ moisture ประมาณนึงเลยนะมันนุ่มชุ่มชื้นนะพูดไม่ถูกถ้าเทียบกับตอนขุดทองแล้วคือแบบโอ้โหเหนื่อยมากอันนั้นอะ
ตอนขุดทองอ่ะตัวหินมันเหมือนแบบปูนปลาสเตอร์อ่ะแต่ตัวนี้เหมือนชอล์กเนาะ
เออ ใช่ เฮ้ยออกมาแล้วยาฮูได้มาก้อนกระจุมหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านชื่อชนิดหินอีกทีหนึ่งนะคะตอนขุดเสร็จนะคะต่อมาเอาก้อนที่เห็นก่อนว่ามีหรือมันก็คงอยู่ในนี้แหละสัก somewhere ไหม เอ๊ะนี่มันจะมีหินอยู่ตรงกลางไหมไม่มั่นใจอะแต่มันเบามากเลยนะ นี่คิวเรามีสิ่งที่กรรไกรแยกส่วนได้ ก็คือหั่นนุ่มขึ้นแต่มันก็จะอันตรายปะ
ใช่ต้องระวัง
เปลี่ยนใจแล้ว
มาเดี๋ยวตรงนี้เราจัดการให้
<laughs> คิวมาช่วยหั่นก้อนเล็กๆตรงนั้นนะคะคิวบอกสงสารไม่ได้กินข้าวมีทีมงานเอาน้ำมาให้จริงด้วยอะไม่เอา
ลองชิ้นเล็กไง
ชิ้นเล็กๆอันนี้มีคนสงสัยนะคะว่าละลายน้ำจะดีจริงหรือ วิเป็นบาสบอมเลยเหรออ๋อมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันแค่นิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่าข้างในก็ยังแข็งอยู่นะคะทุกคนมันเหมือนกับถ้าจะให้นิ่มทั้งหมดอะก็น่าจะต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะทีมงานมาให้ลองแค่เนี้ย แล้วแปลกมากเลยนะทุกคลิปอะเวลาที่ฉันหิวนะฉันต้องเป็นคลิปที่กำลังทำอะไรรุนแรงอยู่ใช้พละกำลังอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ มันดูไม่มีอะหรือว่าซีกเนี้ยจริงๆแล้วก็มีแค่ก้อนเดียว
ไปอยู่อีกก้อนหนึ่งหมดเลย
แบบอีก7ก้อนอะอัดแน่นอยู่ในนี้หมดเลยอะไรอย่างงี้ป่ะอะขอลองแล้วกันนี่ตรงนี้เราเห็นกับตาว่ามี2ชิ้นแน่ๆ2ก้อนแน่ๆนะคะเรามาลุยกันนะคะ เอ๊ะหุย4ก้อนเลยนะเนี่ย1 2 3 4เฮ้ยเป็นไปได้อะเธอที่ว่าอีก7ก้อนอยู่ในฝั่งเนี้ยอะเรามาลุยกันทีละอัน คือเราหั่นจนแรปเนี่ยขาดก็คืออุตส่าห์ปู นี่ ไง ได้มาแล้วอีก1ก้อนเจเดเดนเฮ้ยสีอันนี้สวยอ่ะชอบอ่ะลุยต่อค่ะเพิ่งได้2ก้อนเองนะพูดเหมือนใกล้เสร็จ อุ้ยเจออีกก้อนหนึ่งตรงนี้ด้วยอ่ะก้อนที่5มันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยแน่ๆจริงด้วย
ไม่หั่นแล้วนะ
<laughs> ก้อนที่3นี่เทคนิคการใช้สิ่วนะคะเราห้ามปักตรงๆปะถ้าอยากจะแซะให้ออกมันต้องแบบ45องศานิดนึงมันจะได้แบบ แต่อันนี้คือแบบตัวที่กลบอะไอสีฟ้าๆเนี่ยมันอ่อนโยนมากเลยนะเห็นไหมคะพอเราเจอหินเนี่ยเราแค่แซะๆเบาๆอะก็ออกแล้วอะจำก้อนทองได้ไหมอันนั้นอะต่อให้เจอแล้วนะแต่ก็ยังเอาไม่ออกนี่ก้อนที่
ก้อนทอง
ทุกคนเนี่ยดูคิวช่วยนะคะ และนี่คือสิ่งที่คิวช่วยก็คือไม่มีแล้ว
ไม่มี
<laughs> ขอบคุณคิวค่ะแล้วยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะ
ได้เดี๋ยวช่วย
อยากช่วยไหม ทุกคนมันนิ่มขนาดไหนอะดูดิแบบซอมือบดอะเห็นปะถ้าแช่น้ำก็อาจจะได้โอเอซิสอีกก้อนหนึ่งอ่ะงั้นเราหั่นอันนั้นต่อไหมเธอหั่นอันนี้
ได้
เรามาลองก้อนนี้นะคะจะดึมอุ้ยตรงนี้มันแยกเป็นอีก2ก้อนด้วยนะ อุ้ยสวยจังเลยก้อนนี้ แล้ว2ก้อนนี้มันอยู่ใกล้กันทำไมอะไอ้ก้อนที่5 1 2 3 4 5 6นี่เลยอุ้ยอันนี้สวยอะเงาเงาด้วยอ่ะเหลืออีก2ก้อน
ซึ่งน่าจะอยู่ตรงนี้
เจาะเป็นรูทำไม
นี
อุ้ยเจอฝั่งคิวเจอด้วยล่ะ7ไปอีก2ก้อน
่
วินี่อยู่ด้วยกันเย้ฮู
เฮ้ยเจอครบแล้ว
อยู่ด้วยกันตรงนี้
ไม่ใช่หินอันเดียวกันแล้วมันหักเพราะว่าหักเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่น่านะมันคนละสีอะเธอ
งั้นครบแล้ว
เย้ นี่ได้แล้วก้อนที่7และ ก้อนที่8เราจะเรียงให้ดู4ก้อนอย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆเจเดนได้มาแล้วนะคะทั้งหมด8ก้อนค่ะตอนนี้นี่ก็เลอะเทอะประมาณนึงเลยนะคะจากที่เห็นทั้งสภาพโต๊ะและสภาพมือซอฟนะคะก็เดี๋ยวซอฟจะล้างเก็บกวาดอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนเอาหินไปล้างด้วยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อกับการเรืองแสงและทำพวงกุญแจค่ะ และก้อนหินทั้ง8ก้อนของเราก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะก็คือจะบวมๆหน่อยนะฮะไอ้จุ๋มมันนอนอะไรตรงนี้ ช่วยกันทำอาหารกินนะหินก้อนที่1นะคะนี่ เป็น display ให้แม่หน่อยก้อนที่2 จุ๋มบางอ่ะมันนอนอ้วนอะไรตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหิน8ชนิดที่เราได้มาเนี่ยชื่ออะไรบ้างคือดูจากหน้ากล่องได้เลยนะคะเขาบอกว่าเราเนี่ยจะเจอกับเรซินน่าจะตัวนี้นะคะสีเหลืองๆอุ้ยสวยอะคาไซ อันนี้น่าจะ pink calcite ถึงสีมันจะไม่ชมพูก็เถอะนะแต่มันใกล้เคียงที่สุดแล้วอะได้ไป3ก้อนแล้วต่อมา ruby น่าจะตัวนี้ปะคืออันนี้เนี่ยซอฟก็เดาจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะถ้าซอฟบอกชื่อของชนิดหินผิดไปเนี่ยถ้าใครที่รู้นะคะก็สามารถมาแก้ไขให้ซอฟได้ช่วยคอมเมนต์บอกซอฟที่ใต้คลิปหน่อยนะคะอันนี้เนี่ยซอฟว่าน่าจะลังเลระหว่างควอตซ์หรือ fluorite ซอฟขอคิดว่ามันเป็น fluorite แล้วกันนะเพราะว่าสีมันเขียวกว่าอันเนี้ยควอตซ์ต่อมาค่ะโดโลไมต์นี่ชื่อเท่มากไม่เคยได้ยินชื่อหินเท่ขนาดนี้เลยโดโลไมต์เหมือนไดนาไมต์อะไรอย่างงี้ป่ะโอ้โหเก่ามาก <laughs> และสุดท้ายนะคะชิ้นที่8ค่ะ moonstone ได้ครบทั้ง8ชิ้นแล้วนะคะต่อมาเราจะมาดูกันว่ามันเรืองแสงยังไงค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวซอฟจะปิดไฟในสตูค่ะคือซอฟมีคำถามสงสัยว่าปกติแล้วหินในธรรมชาติเนี่ยมันเรืองแสงเองได้หรือว่าอันนี้เนี่ยมันมีการแบบทำกิมมิคบางอย่างค่ะผ่านกระบวนการมาจนมันเรืองแสงนะคะก็ใครทราบเนี่ยก็คอมเมนต์บอกซอฟหน่อยนะคะทีนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วซอฟจะใช้ปากกาเรืองแสงของเขานะในการส่องพร้อมนะคะ1 2 3จึ๊ด นี่คือเรืองแสงหรือเปล่าเราแยกไม่ออ
รู้สึกว่าบางตัวต้องจ่อ black light ทิ้งไว้แล้วลองปิด
จริงด้วยยกตัวอย่างก้อนนี้เลยนะคะถ้าทุกคนดูดีๆนะคะถ้าสมมติซอฟจ่อนานๆนะนี่เห็นปะพอส่องนานๆเข้มๆดีๆอ่ะมันก็เรืองแสงนะซอฟอยากจะลองด้วยไฟ black light ของซอฟเองด้วยนะคะเป็นแบบอันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะความเข้ม UV มันจะเข้มกว่าเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ1 2 3หู อันนี้ชัดกว่าเยอะเลยค่ะทุกคนนี่ชัดมากเลยว้าวมันเรืองแสงไหนลองก้อนต่อมา ก้อนนี้ไม่ค่อยเรืองแสงเท่าไหร่นะ วิอันนี้จะนับว่าเรืองแสงไหมนะ
ก็เรืองนะ
ต่อมาค่ะ ชิ้นนี้ไม่เรืองเท่าไหร่ถ้าเทียบกับอันข้างๆเนี่ยเรืองกว่าเยอะมากก้อนเนี้ย ก็ไม่มากเท่าไหร่นะคือถ้านับในสี่ก้อนเนี้ยความรู้สึกก็คือก้อนนี้เนาะเรืองมากๆเลยเหลืออีก3ก้อนนะคะเดี๋ยวเราลองดูค่ะ1 2 3จึ๊บเฮ้ย
มันมีสีส้มๆ
มันมีสีส้มๆด้วยอ่ะโอ้มันมีสีประหลาดๆเกิดขึ้นมาทุกคน ก้อนนี้ก็ยังดูไม่ค่อยออกนะคะแล้วก้อนเนี้ยก็ยังดูไม่ค่อยออกซอฟไม่มั่นใจว่าการเรืองแสงอะคือมันต้องแบบแช่ปะ
จริงๆอ่ะมันจะมีตัวที่แบบว่าเหมือนรับ black light ให้ตัวเองเรืองแสงได้โดยที่แบบระยะเวลาสั้นๆอีกทีหนึ่ง
เอาละค่ะและนี่ก็คือทั้ง8ก้อนนะคะก็มีเรืองแสงมากเรืองแสงน้อยสลับกันไปนะคะมีสีและลวดลายที่ปรากฏออกมาภายใต้แสง black light ที่ไม่เหมือนกันแต่ที่เห็นเด่นๆชัดๆเลยนะคะซอว่าน่าจะเป็น2ก้อนนี้นี่2ก้อนนี้ที่แบบดูในกล้อง2ก็น่าจะเห็นชัดเนาะว่าเรืองแสงโอเคกลับมาแล้วค่ะโอ้โหแสงสว่างมากเลยค่ะทุกคนถ้าใครเคยเล่นเหมือนกันบอกหน่อยนะคะว่าใครได้ก้อนไหนเรืองแสงบ้างทีนี้เนี่ยขั้นตอนนี้นะคะซอฟจะมาทำพวงกุญแจอันนี้คือเขามาด้วยกันมันจะต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้ นี่อ๋อแล้วก็เอาลวดเนี่ยผูกกับสิ่งนี้แล้วไปผูกกับก้อนหินนะคะเดี๋ยวทำให้ดูซอฟจะเอาก้อนนี้นะคะสีเหลืองเนี่ยเรามาทำพวงกุญแจเราต้องกางลวดออกมาเสร็จแล้วซอฟจะตัดลวดก่อนนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะพันมาตรงนี้ก่อนในวงตรงนี้เสร็จแล้วปึ๊บเราเอาลงมาแบบนี้นะคะนี่ลงมาพับแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็บิดหมุนเกลียวก่อนเพื่อล็อกวงในกล้องอาจจะดูยากนิดนึงซอฟก็ทำตามความสามารถและยถากรรมของตัวเองประมาณนึงนะคะนี่บิดเกลียวอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะเราก็จะพันก้อนหินตามรูปทรงที่ชอบนะคะแล้วแต่เลยเป็นอะไรที่ฟรีสไตล์มาก ยากนะเนี่ย ทุกคนมันยากอะไม่ทำแล้วได้ปะ เดี๋ยวนะ โอ้ ซอฟได้ออกมาประมาณนี้นะคะเจเดน พี่ไม่ล่ะ เมื่อกี้ยังเครียดอยู่เลยแบบ <laughs> ยากจังแล้วเราก็จะห้อยแบบนี้นะคะไว้ไปห้อยกับอะไรก็ได้น่ารักนะที่สำคัญเลยคือก้อนนี้เป็นก้อนที่เรืองแสงที่สุดเลยที่ซอฟเลือกมานะคะมันก็จะได้ออกมาสวยๆ เย้เอาละค่ะและนี่ก็คือการรีวิวของพวกเราในวันนี้นะคะกับเซ็ตขุดหินเรืองแสงจาก Discovery ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบการรีวิวของซอฟในวันนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะใครที่มีงานอดิเรกชอบสะสมหินนะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะคะบอกซอฟที่ใต้คลิปเลยค่ะดูมาจนถึงตรงนี้นะคะอย่าลืมช่วยกันกดติดตาม subscribe YouTube ช่อง softpomzchannel นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปซอฟรีวิวก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายหรือซอฟรีวิวย้อนหลังนะคะกดตัวที่ตรงนี้เลยไปดูกันต่อสนุกอีกเพียบนะคะหรืออยากจะแวะดูคลิปอื่นๆนะคะจากช่อง softpomz อีกหนึ่งช่องนะคะอันนี้นี่ก็จะรวบรวมหลากหลายคอนเทนต์มากเลยไม่ได้มีแค่รีวิวนะคะกดดูที่ตรงนี้เลยค่ะกดติดตามทั้งสองช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ